ในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยยังคงเดินหน้าเสริมสร้างศักยภาพด้านการป้องกันประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในด้านระบบป้องกันภัยทางอากาศ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการป้องกันภัยคุกคามจากอากาศยานและขีปนาวุธที่อาจเกิดขึ้นจากประเทศรอบข้าง หนึ่งในระบบที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในขณะนี้ก็คือ Barak 8ER ซึ่งเป็นรุ่นพัฒนาขึ้นจากระบบ Barak แปด ที่ได้รับการออกแบบโดยอิสราเอลและอินเดีย ร่วมกันพัฒนาโดยบริษัทอิสราเอล Aerospace Industry หรือ IAI และองค์กร ดี อาร์ ดี โอ ของอินเดีย ระบบ Barak 8ER เป็นขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานระยะกลางถึงไกล ที่ได้รับการอัปเกรดให้สามารถยิงเป้าหมายในระยะไกลขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เพิ่มขึ้นจากรุ่นเดิมที่มีระยะประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตร จุดเด่นของ Barak 8ER อยู่ที่ความสามารถในการสกัดกั้นเป้าหมายทางอากาศที่มีความเร็วสูง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบ เฮลิคอปเตอร์ โดรน หรือแม้แต่ขีปนาวุธร่อน ตัวขีปนาวุธใช้ระบบนำวิถีแบบ Active Radar Homing ร่วมกับระบบควบคุมจากภาคพื้นดิน ทำให้สามารถติดตามเป้าหมายและปรับทิศทางในขณะบินได้อย่างแม่นยำ และด้วยระบบการยิงแบบ Vertical Launch หรือยิงขึ้นในแนวดิ่งทำให้ Barak 8ER สามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว และคล่องตัวในการรับมือกับภัยคุกคามจากทุกทิศทาง ในด้านเทคโนโลยี Barak 8ER ใช้ระบบเรดาร์ L เอ็ม สองศูนย์แปดสี่ ซึ่งมีความสามารถในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายในระยะไกล สามารถควบคุมการยิงขีปนาวุธได้หลายลูกพร้อมกัน ซึ่งเหมาะสำหรับสถานการณ์ที่ต้องรับมือกับการโจมตีแบบ Mass Attack หรือการยิงถล่มพร้อมกันหลายลูกจากฝ่ายตรงข้าม ในบริบทของประเทศไทย การนำระบบป้องกันภัยทางอากาศระดับนี้เข้ามาใช้งานถือเป็นการยกระดับศักยภาพของกองทัพไทยอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะในยุคที่ภัยคุกคามจากอากาศยานไร้คนขับและขีปนาวุธมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การมีระบบอย่าง Barak 8ER จึงช่วยเสริมให้ประเทศไทยสามารถป้องกันพื้นที่สำคัญ เช่นฐานทัพสนามบิน หรือโครงสร้างพื้นฐานทางยุทธศาสตร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รายงานในปี สองพันยี่สิบหก ระบุว่ากองทัพไทยกำลังอยู่ในช่วงศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดซื้อระบบ Barak 8ER หรือเทคโนโลยีที่เทียบเคียงกันจากประเทศพันธมิตร โดยให้ความสำคัญกับระบบที่สามารถผสานเข้ากับโครงสร้างป้องกันประเทศที่มีอยู่ในปัจจุบัน และสามารถปฏิบัติการร่วมกับระบบเรดาร์และศูนย์ควบคุมแบบ ซี ซี ไอ ได้อย่างราบรื่น แม้ว่า Barak 8ER จะมีราคาสูงพอสมควรโดยคาดว่าราคาต่อหนึ่งหน่วยยิงพร้อมระบบควบคุมและขีปนาวุธจะอยู่ในช่วง ห้าสิบถึงแปดสิบ ล้านดอลลาร์ แต่เมื่อเปรียบเทียบกับศักยภาพที่ได้รับในด้านการป้องกันภัยทางอากาศแล้ว ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าโดยเฉพาะในยุคที่เทคโนโลยีการรบเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ข้อดีอีกอย่างของ Barak 8ER คือความสามารถในการใช้งานทั้งบนภาคพื้นดินและในเรือรบ ทำให้มีความยืดหยุ่นในการประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ หากกองทัพเรือไทยต้องการเสริมระบบป้องกันภัยทางอากาศให้กับเรือฟริเกตหรือเรือพิฆาตในอนาคต ระบบนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว แน่นอนว่าการจัดหาระบบเช่นนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องเพียงแค่ตัวขีปนาวุธหรือเรดาร์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงระบบควบคุมการรบบุคลากรที่ผ่านการฝึกฝนและการบำรุงรักษาระยะยาวด้วยซึ่งต้องใช้ความร่วมมือระหว่างหลายฝ่าย ทั้งจากภายในประเทศและต่างประเทศ เพื่อให้ระบบสามารถปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่อง ประเทศไทยเองมีศักยภาพในการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ หากสามารถร่วมมือกับบริษัทผู้ผลิตเช่น IAI หรือ ดี อาร์ ดี โอ ในการถ่ายทอดเทคโนโลยี บางส่วนก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การพัฒนาอาวุธระบบป้องกันภัยทางอากาศในประเทศในอนาคต ซึ่งจะช่วยลดการพึ่งพาต่างประเทศและสร้างความมั่นคงอย่างยั่งยืน ในมุมของยุทธศาสตร์ความพร้อมของระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ครอบคลุมจะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและพันธมิตรทางทหาร รวมถึงส่งสัญญาณไปยังฝ่ายที่อาจมีเจตนาร้ายว่า ประเทศไทยมีความสามารถในการตอบโต้ภัยคุกคามได้อย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพ สุดท้ายนี้แม้ว่าระบบ Barak 8ER จะยังไม่ได้ถูกนำมาใช้จริงในประเทศไทยในขณะนี้ แต่หากมีการนำเข้าหรือพัฒนาเทคโนโลยีที่ใกล้เคียงกันในปี สองพันยี่สิบหก ก็จะถือเป็นอีกก้าวสำคัญขององค์การเสริมสร้างความมั่นคงให้กับประเทศ และแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของไทยในการก้าวสู่การเป็นประเทศที่มีความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศในระดับภูมิภาคอย่างแท้จริง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมหากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ